คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเมื่อวานเนี่ยผู้ค้าสลากเนี่ยเขาต้องไปทำธุรกรรมหน้าตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยในการซื้อจองล่วงหน้า
ใช่ อืม
นะครับเพราะว่าเป็นช่วงของการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ปรากฏว่าคือพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็ไปนอนรอไปต่อคิวกันตั้งแต่กลางคืนน่ะ
ใช่ บางคนไปรอสองคืนตรงหน้าตู้เลยนะคุณเออ
เออนะฮะแต่ทีนี้พอตอนเช้ามันเกิดการเบียดเสียดแย่งกันก็เลยกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาทถึงขั้นลงไม้ลงมือให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะครับ โอ้เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะบางจังหวะก็ด่าทอกันบางจังหวะก็ประชิดตัวแล้วก็เนี่ยเริ่มมีการแบบทะเลาะกันแล้วอ่ะ
เออ เนี่ย คือทะเลาะตบตีขยี้ขยุ่มหยุมหัวกันแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ เออแล้วก็มีจังหวะหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนยกอะไรมาคุณยกถังขยะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
จะเอามาทุ่มอีกนะฮะ
ค่ะ
กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารนะครับเจ้าหน้าที่รปภ.รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่มาต่อคิวเนี่ยก็พยายามที่จะเนี่ยแยกให้ทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะฮะแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนไม่มีใครยอมแล้วก็ต่างต่อว่ากันว่ามาแซงคิวอะไรกันแบบนี้ขึ้นมึงขึ้นกูกันนะครับคลิปนี้เพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากหญ้าทั่วไทยนำมาโพสต์ไว้พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าตู้
อืม
เอ ที เอ็ม เมื่อสลากไม่พอกับจำนวนผู้ค้าจึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับทีมข่าวของเรานะฮะจึงมีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีฮะขณะที่ผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ยไปรอในการกดจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นการจองซื้อล่วงหน้าเนี่ยนะฮะแต่กลับถูกผู้ค้าสลากหน้าใหม่ที่มาจากต่างอำเภอนะคุณนะเขาบอกว่าแซงคิวจึงเกิดการโต้เถียงนำไปสู่การทะเลาะตบตีกันในที่สุดนะครับซึ่งทางเพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากนะฮะบอกว่าเป็นเพราะกองสลากมีการเพิ่มจำนวนผู้ค้ารายย่อยแต่ไม่เพิ่มจำนวนสลากที่จัดสรรให้ทำให้ทุกคนต้องดิ้นรนไปจองสลากบางคนเนี่ยต้องไปนอนเฝ้าอยู่หน้าตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม สองวันสองคืน
อืม
แต่ก็กดจองกันไม่ทันและเมื่อสลากไม่พอกับจำนวนผู้ค้าจึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพราะการที่ไม่สามารถจองซื้อสลากได้ทำให้ผู้ค้าเนี่ยขาดรายได้ทั้งงวดหรือไม่ต่ำกว่า
ค่ะ เออ
สี่พันแปดร้อย บาทต่องวดเนี่ยนะฮะ
โอ้ เนี่ยไงพอมันไม่ไม่ทันแบบนี้คือเขาบอกว่าเขาก็เสียรายได้แน่นอนเลยนะคะทีนี้มันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ อืม
ล่าสุดนะเมื่อช่วงเก้าโมงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มผู้ค้าสลากเขารวมตัวกันเลยค่ะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปที่สนามบินน้ำนี่แหละ
ครับ
จะเรียกร้องขอให้เพิ่มสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็จัดสรรให้กับรายย่อยให้มากขึ้นได้ไหม
อืม ครับ
อยากให้พอต่อความต้องการหรือประมาณนัก สามสิบถึงห้าสิบ ล้านฉบับต่องวดนะคะ
นะครับแล้วเขาก็ยืนยันกันว่าผู้ค้าเนี่ยพร้อมรับผิดชอบตัวเองถ้าขายไม่หมดนะดีกว่าที่จะไปทะเลาะกันหน้าตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม เพื่อกดจองสลากเพื่อทำธุรกรรมนะฮะ ทั้งนี้หากไม่มีคำตอบจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะปักหลักชุมนุมต่อไปและอาจจะยกระดับการชุมนุมปิดถนนกันด้วยที่หน้าสำนักงานสลากฮะแต่ทีนี้ก็ต้องฟังนะจากทางด้านผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าจะออกมาแก้ปัญหาหรือว่ามาชี้แจงต่อกลุ่มผู้ค้าเหล่านี้อย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกันอีกนะครับ
อืม ค่ะนี่ไปกดจองนะส่วนสลากดิจิตอลที่ดิฉันเข้าไปดูเนี่ยตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะเหลืออยู่ประมาณสักหกแสนกว่าใบ
ครับ ครับ อ๋อเอ๊ะงวดนี้
เออ อันนี้อันนี้ตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนะหกแสนกว่า
อ่าฮะ แสดงว่างวดนี้เนี่ยยังยังขายไม่หมด
อืม อ่า
ยังขายได้ไม่เร็วเท่ากับงวดเก่าๆ
ค่ะ
นะฮะยังมีเลขให้เลือกกันนะอันนี้หมายถึงสลากดิจิทัลที่ผู้ซื้อจะไปซื้อนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ